อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลอำเภอโนนดินแดงนะครับและก็ใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ให้บริการประชาชนอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองหินตำบลลำนั่งร่องอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้บริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ห่างไกลโดยการให้บริการด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านทันตกรรมบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกตรวจรักษาแบบแพทย์แผนขออภัยครับตรวจรักษาแบบแพทย์แบบฝังเข็มบริการเวชกรรมฟื้นฟูให้บริการกายภาพกายอุปกรณ์ตลอดทั้งให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านสุขภาพโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้แล้วนะครับส่วนราชการในระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังได้นำงานในหน้าที่ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่นำนะครับเป็นการลดขั้นตอนและลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในการเดินทางไปติดต่อราชการกับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้การมอบกายอุปกรณ์ซ่อมแขนขาเทียมซ่อมรถจักรยานยนต์มอบพันธุ์ปลากล้าไม้ให้บริการด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์ทำหมันแมวนะครับให้คำแนะนำแรงงานด้านอาชีพให้คำปรึกษาด้านกฎหมายให้การซอยเหลือทางสังคมบริการตัดผมและการให้บริการอื่นๆอีกนำการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนและการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนก็เป็นการให้บริการแก่ประชาชนถึงพื้นที่เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและเป็นการกระตุ้นให้ส่วนราชการต่างๆได้เข้าไปศึกษาสภาพปัญหาและรับรู้ความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดงนะครับได้เดินทางไปติดต่อขอรับบริการเป็นจำนวนมากครับ